สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมองทั้งอำเภอสาวสวยเกณฑ์ทหารส่องวาร์ปแซ่บมากเรียกได้ว่าเริ่มขึ้นแล้วเกณฑ์ทหาร 2566 ตั้งแต่วันที่ 1-20 เมษายน 2566 เชื่อว่าหนุ่มๆหลายๆคนคงพร้อมแล้วสำหรับหน้าที่ของชายไทยที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2537 ถึง 2544 ซึ่งมีอายุ 22-29 ปีเช่นเดียวกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอบรรยากาศเกณฑ์ทหารทำเอาว้าวกันทั้งโซเชียลด้วยความสวยเป๊ะปังมากๆถ้าไม่บอกว่าเป็นสาวสองก็ยังไม่รู้นะเนี่ยซึ่งหลายคนเข้ามาระบุว่าซึ่งหลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องสวยมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยเป๊ะสุดๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยเหมือนผู้หญิงมากๆทั้งหน้าตาหุ่นเป๊ะสุดๆเลยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ